คลิปหลุดแล้วเมื่อกี้ ฮะ อ่า
เอาบอกกันตรึมบอกกันตรึมเลย
เมื่อกี้ถ่ายคลิปไว้คลิปคลิปหลุดแล้วพี่น้อง ไม่รู้ว่าตอนทำพิธี ภาพคลิปติดอยู่หรือเปล่าพี่น้อง อ่า
เรียนเร็วเด้อไปเร็วเร็วคุณไปเรียนอยู่ผมมัน
อ่า
เจ็บไทยลงเด้อ
ไอ้หมุนไม่อยู่ไอ้ไอ้ขนุนไม่อยู่เสียงกระตุ้งไม่มีเลยว่ะ
กระตึมไม่มี
โยมเลยเจียละ
อ่ารามเตือนบานสรอยลังโมเนอร์อันเปลี่ยนคอเปลี่ยนเอาอ้อย โยโมโยโม
รถเปียกเลย
เมื่อกี้คลิปคลิปแรกหลุดไปพี่น้องต้องขออภัย หวานลดยัง กำลังจะลด กลัวทำไมเปียกเดี๋ยวก็เปลี่ยน
โอ้ยผมผมผมเราเออเจ็บตรงนี้เอ้ยเจ็บเลย
ไกลจำไกลจำ
เดี๋ยว เดี๋ยว
โยนละนี่อ่ะ
เออพี่พี่เริ่มมันร้านเดียว ร้านนี่
เจลเงียเตอ
บังบังบังจับกันมาจับกันเรา
โอ้ยโอ้ย
จบจบ
เราเราจะมาก่อนนะ
เรียน
เดี๋ยวเสร็จเราพี่ดิ เราเราเลย เดี๋ยวว่าสไลด์อุ้งกินเลย พี่นางพี่นางครับโอ้ โอเคโอเค ตาลูก ตาเด้อ
เรียนเรียนเอา เปลี่ยนไปจะเปลี่ยนกัน ใจสั่นใจ เอาเอาเคราะห์ตกเปลี่ยนกันมา ฮะ ไปกัน
หน้าตะไคร้หน้า
ของเธอของแม่นี่
ตะไคร้กันนะ
เอ๊ะทุกด้านเงินมันตื่นเรียน
ไปชอบ ละนี่อ่ะใหญ่
คนยาวจะบอกไอ้ตาเออ
เดี๋ยวเอารถน้ำมาใส่